ว่าไงครับ
ก็
กวักมือเรียกกันไหมเมื่อกี้ เลนสองครับ
แต่ใจนะว่าเลนสอง
แซงได้ไหม
แซงได้ครับท่านครับ
แซงได้
แซงได้ครับ
แล้วเรียกผมทำไมอ่ะ
ลูกพี่เล่นเลนสามไม่ใช่เหรอ
กฎหมายข้อไหนห้ามแซงเลนสามผมถามหน่อย
อ๋อไม่มีหรอกครับแต่เลย
ก็ใช่ไง ก็เมื่อกี้ก็เลนสองมันมีรถอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเชิญเลยครับ
แล้วทำไมพี่ออกมาคนเดียวอ่ะ
ผมมาส่งขบวนแล้วผมก็เลยจะกลับ
ไม่ถ้าไม่พร้อมก็อย่าเรียกนะพี่นะเพราะว่าหลายทางเขาก็ห้ามรถจอดอยู่แล้ว
ผมจดไว้ให้แล้วครับ โอเคนะ
โอเคครับยุทธยาครับยุทธยา
ครับขอบคุณครับ
จอช้างก็50 5607กรุงเทพครับ
ขอบคุณครับ
ยุทธยาครับยุทธยา โอเคครับ